สวัสดีครับพี่ ผมย้ายมาจากแผนกมนุษย์
นี่ละว่าเด็กใหม่ หน้าตาจิ้มลิ้มน่าดูทางปัญญาอ่อน ใช้งานไม่ได้แน่เลยวะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
นี่งั้นข้าฝากงานต่อด้วยนะ เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวงานข้าเสียหมดหรอก
โห แต่นิดเดียวเอง
เฮ้ยแต่วันนี้ก็แปลกนะ ข้ายังไม่เห็นเคสไหนทำให้ข้าปวดหัวเลย แย่แล้ว งานเข้าแล้ว
ไฟป่าก็เกิดไม่หยุดแบบนี้ครับ โดยเฉพาะที่บ้านห้วยขบนอก
ทำให้หลายพื้นที่เริ่มเผชิญกับหมอกควัน
ที่เนี่ยต้องบินใช้เฮลิคอปเตอร์ช่วยดับไฟป่า
ไฟไหม้ป่าหมอกควันฝุ่นพิษในภาคเหนือนั้นมีแนวโน้มที่รุนแรงขึ้นนะครับปีนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นก็เสริมเครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้ง
เจ้าดูสิ ไม่ลามเต็มที่เลยว่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
นี่เจ้ายังไม่ get อีกเหรอ ไฟไหม้หนักขนาดเนี้ย มันก็สร้างแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ไปทำลายชั้นบรรยากาศโลกกันพอดี แล้วทีนี้จะเอาอะไรไปป้องกันแสง UV วะ
ก็โลชั่นไงพี่
เออ โลชั่น ทุย ไม่ได้ผลว่ะ
อ้าว แล้วจะเอายังไงดีพี่
ฮัลโหล แผนกย้ายมิติใช่ไหม ใช่ พาข้าไปยังโลกหน่อย สองคน อ่าฮะ อ่ะ รหัสเจ้าคืออะไร
7900
7900 ไปแล้วหนึ่ง1720
เฮ้ย
ต้นไม้หายไปไหนหมดเนี่ย
นั่นดิพี่
มันเป็นร้อนเงี้ย นี่อากาศแปรปรวนขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ข้าก็ว่าทำไมมีเทนพุ่งสูงขนาดนี้ เพราะไอ้ขยะพวกนี้นี่แหละ
แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะพี่
เดี๋ยวนี้มนุษย์เป็นอย่างนี้กันหมดแล้วเหรอวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกพี่ ตอนผมอยู่แผนกมนุษย์อะ ผมก็แค่เด็กเดินเอกสาร
จะทำยังไงกับมนุษย์พวกนี้ดีอะ อ๋อ
เฮ้ยพี่ พี่ ไป
ตื่นตื่น ข้ามีความคิดที่ดีแล้ว แบบปากกามา ข้าน่ะเบื่อพวกมนุษย์จริงๆที่ทิ้งขยะไว้เป็นที่เนี่ย ข้ามีวิธี
ยังไงท่าน
แล้วก็สร้าง ถังขยะสีเขียว ไว้ทิ้งขยะเปียก อันนี้ และต่อไปคือสีเหลือง ไว้ทิ้งขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนสีน้ำเงินอันนี้ ไว้แทนถังขยะทั่วไป
อืม
ถึงแม้ข้าจะเป็นพระเจ้าแต่ข้าหยุดโลกร้อนนี้ไม่ได้หรอก มันอยู่ที่สามัญสำนึกของมนุษย์ นี่คือหน้าที่ของเจ้า
ได้ครับ